สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัคร SPayLater นะครับก็คือเป็นการที่เราเข้าไปซื้อของในแอป Shopee และผ่อนจ่ายทีหลังในเดือนนั้นๆต่อไปนะครับโอเคสำหรับเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆที่มีตัว Shopee อยู่แล้วนะครับก็ ให้เราเข้ามาที่เมนูคำว่าฉันด้านล่างขวามือ จากนั้นก็ให้เราสังเกตตรงคำว่า My Wallet นะครับแล้วก็อันที่ 1 2 3 จะเขียนว่า My SPayLater นะครับผ่อนชำระพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษนะก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นการบอกนะครับว่า SPayLater เนี่ยคือการที่เราช็อปก่อนจ่ายทีหลัง 0% สำหรับสินค้าและระยะเวลาผ่อนที่กำหนดนะครับ ทำไมต้อง SPayLater ด้วยล่ะก็คือ SPayLater ของ Shopee เนี่ยสามารถผ่อนได้สูงสุด 5 เดือน รับสินค้าก่อนจ่ายทีหลังนะครับแล้วก็ รู้ผลอนุมัติทันทีสมัครง่ายอนุมัติไวนะครับ ก็จะมีพวกส่วนลดนะครับแล้วก็โค้ดต่างๆมากมายเลยนะครับสำหรับตัว SPayLater นะคราวนี้นะครับ เราก็เลือกกดตรงคำว่าสมัครเลยนะครับ โอเค เมื่อเรากดตรงคำว่าสมัครเลยเรียบร้อยทาง Shopee จะให้เราเนี่ยทำการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนนะครับก็ เขาจะให้เรานะครับถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็พวกการจดจำใบหน้าแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่แค่นี้ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ เมื่อเราอ่านเรียบร้อยก็ให้เรากดยอมรับข้อกำหนดแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะหรือว่าเราจะอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขก่อนก็ได้นะว่าเขามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตแคปไว้ด้วยแล้วกันนะครับการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะครับก็ กดไปเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนหน้าหลังนะครับแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลย พอเราทำการถ่ายรูปบัตรประชาชนหน้าหลังเสร็จเรียบร้อยเนาะทาง ระบบ Shopee ก็จะ มีการประเมินข้อมูลส่วนตัวขึ้นมาให้นะไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลอะไรต่างๆเลขบัตรประชาชนวันหมดอายุบัตรอะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็จะให้เรานะครับทำการเลือกที่อยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะ จากนั้นก็เลือกสถานะการทำงานว่าเราเนี่ยทำงานเป็นอะไรนะครับรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเป็นยังไงนะจากนั้นก็ เมื่อเรากรอกครบเรียบร้อยนะครับก็กดยืนยันแล้วก็รอรับการตรวจสอบได้เลยง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ